อัครราชทูตและชมรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยจีน ประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มิสเตอร์ฟินยูเซง อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการศึกษาและวัฒนธรรมสถานทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนในไทย พร้อมด้วยดร.ธนารัชต์ สมคเณ ประธานชมรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยจีน และมิสเตอร์วูเกามิง ผู้ประสานงาน ได้รับเชิญประชุมณห้องประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เพื่อแลกเปลี่ยนทางการศึกษาไทยจีนกับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุวลักษณ์ เวชวิทยาขลัง อธิการบดี และคณาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเข้าร่วมประชุมและให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน